จะสบายดีสบายดีพี่น้องวัาจุกุสุคนเด้อตอนนี้สบาสิพาทุกคนมา,าหับซุมการเอาไผ่ขึ้นเฮือนเนาะพี่น้องตอนนี้เมนสวงเทศกาลงานแต่งงานเนาะสบากเลยจะเอาคลิปเอาไผ่เอาเขยเนาะไปเฮือนแต่ว่าตอนนี้คลิปนี้เมนเป็นคลิปอันเอาไผ่ขึ้นเฮือนเด้นเนอพี่น้องเขาเอื่นว่าเอาไผ่มาเหยียบเฮือนเนาะแต่สมัย อ่เมือม่อก่อนเป็นคนอื่นเ่าเอาไปไปเหยีบเงินยาเป็นดองหลานชายเดอ้ออันนี้เป็นดองหลานรายพี่น้องหลานรายอยู่ที่เซโนเนโดองสุภาไซกับสุภพนนางสุภคพนอ่าแต่งงานใหม่ทำกันเลยมันอมาบวกานอนอเห็นบวกค ก็ได้ทั้งหน้าทั้งห่างค่ะสบกันได้เออ้ห้ว่าทั้งหลางทั้งนหน้าทั้งหน้าคนราเนี่ยมันก็จไม่ได้ทั้งหน้าได้ด้วอที่ยากก็ไม่ยู่ทั้งหน้าแล้วทั้งหน้าภายในใบใหญ่เพราะว่าอะไรไิ่ได้เปรี้ยงให้แล้วต้าล้กุ้ยหมู

di mana kau di apa bang ขาอันน <Workers>, <assumptions, right? S 1> ี้เิ็นกะมวนคักเนาะอันอยูบุตรสำคัญด้วยความมวนอยู่ที่จิตใจของพวกเราเนาะเป็นฝนงเงียบงันดีเลยเนา่ จ้าเนาะอันเมื่อกี้นี้เพื่กนกำัสนทนากันเรื่องหาบนำเนาะเพื่นจะมีหาบข,ขูขูน้ำเตรียมไว้แต่ว่าวิให้ไพหาบเนาะแต่ว่าอันนี้ฮหดโค้งของแต่ละขีแต่ละทินแต่ละบ้านก็บอกคือกาททงเพื่นจะบ่เอาเนอะพอเพื่นจะเอาทางฮหดผู้ไทยเมืองอัษสะพนแต่ว่าฮหดผู้ไทยทางบานใต้คือทางบานสะบานนี่มันจะต้องไผตตรงหาบนำเพื่นเฮือนเนาะแต่ว่าอันนี้เพื่นเพื่นจะบรหิห้ไผหาบ ยังไมยังเอาก้อนขังวบัา่ามากนีมากกงมากังรต้มอยู่ค่ะด้ยเราอากนื่อนข้อไว้แต่ก็ไ้เราแก้ัาเด้อขอบุ มันเดคยนคนมันอยากนอนเลยเห็นน้อนเลยร้านก่ันมันดังเราทอดข้าวโพดทอดข้าวนพดกัเน้าใช่เจ้านด้ไหมวัเนี้ชิ้นเนื้อทอดเนื้อที่นี่เอานบริบาลนีเชิ้นเอาเั่วอุบผักสเอาชั่วชุบผักไสโอเด้งแบนบวกแล้วเอาถั่วบกไ ขั้วควายามาเงินคำทุกากหาขั้วมาหามีัไม่ควายามั้วขัเบ็้านทยแมงมมายได้ท้าไาด้ยด้วอไม่รงตัวาไม่แท้อ้แ่่่

I <laughs> know. Oh, อ่เราทางพวกเราก็สิมีการเกียมก็คือมีหินหลับเนาะหินผลผ้านะแล้วก็มีใบตองกล้วยเนื้หยอดกล้วยปปูทาง หเหยียบผ <pad> oh ่านเนาะแล้วก็มีน้ำอบน้ำหอมหลางตีนขึ้นเฮือนยาเฮือนปูเนาะอันนี้จะเป็นหิดโคอเอคิดหนึ่งเนาะเผื่อจะผ่านขึ้นสู่เฮือนปูเฮือนยาก็ต้องเลยในการด่างน้ำอบน้ำหอมจ้้อะา

เจ้าหน้าอัน้กาชิขึ้นมาหอดงานเล้วกับสิมิการไต่เทียนต่อใส่พระขวันและกำลังแจ้งนำพื่นจะกาสิเห็ดพิธีบาซีจู่ขวันเะล็กๆน่อยเนะเพราะว่าอัน เพื่อนกาได้เห็ุพิธีบารสีชุกอนยที่เฮือนเจ้าสามเหยบหอยและอันนี้จะเป็นพิธีทางอาเฮือนเจ้าบ่าวในเวลาเอาไผ่ขึ้นเฮือนเนาะพี่น้องเจ้ากระซิมีการ mm hmm. ผูกแขนหับเอาไผ่ขึ้นเฮือนเนาะเ mm hmm. จ้าเนาะอันนี้กาสิเป็นโดงหลานทรายเด้อดพี่น้องเด้อหลานทรายลูกอ้ายเนาะอยู่ที่สซโนแต่ว่าสบาหันไปบ่ทันตอนเพิ่นเฮเคยเนาะ พอสบายคาเวียกอยู่ทางสวรรค์น่ะคิดนี่นะก็เลยออกไปบุทันหรือออกไปทันแต่ตอนเพิ่นเอาไผ่กลับมาขึ้นงานเนาะหละังเกษียรไปันงานเลี้ยงกันค่ำคืนเลยหลังจากเสร็จพิธีตัวนี้แล้วเนาะเพิ่นก็สิไปอ่ามีงานเลี้ยงอยู่ที่บ้านพักเนาะอยู่ที่อ่าบ้านพักอยู่ในซีนโนั่นเนาะเจ้าอีกจักหน่อยแหละเฮาสิไปต่องานเลี้ยงกันเนาะพี่น้อง อย่าลืมด้วยติดตามต่อไปเนาะ เก็จะเป็นงานหลานชายและมือโกนหันเป็นวันที่อันสิบเก้าหันมนดองหลานสาวเนาะลูกเอือยอันนี้ม็นลูกของสองเอ้ยนองมนเอาเอาผัวเมียใกล้ๆกันเนาะเพราะว่าเป็นอย่างจริงจัดงานแต่งงานรายลเอียใส่กันหมินอิงใส่ญาติพี่น้องเนาะมาแต่ไกลมาแต่ฝั่งไทยมาตั้งเตอันเบียงจันสเซกงอัตะปืออ่าแต่เนื้อตลอดใตเนาะก็เลยวัาจัดงาน ให้อยู่ใกล้ๆก kind of ันเนาะเรียองานผู้หนึ่งแล้วก็่ตงานหนึ่งอ่าเจ้ามีมาแต่ตะเขกนํำหนะทุกเอรูปให้อยู่นนนาุดนช้องด้วยตอสาเอ่แล้วมาตัมคุณี่แดดหัดเอาแล่นะครับขอต่อเพนแล้วกันเนาะมันยืดแค่หมูเขาเาอาซา ต้มยำแบบนั้นไม่ใส่ลูกไก่น่ารักมากไก่เออตักแยกคำนี้ใช้ขาปูหอมกุ้งหวานไก่ย้อนอีกจะชงจ้องนี่อไม่ได้ค่ะไม่ใช่ใออโรเคเอาไปก่อน เอาไผ่มาขึ้นเลือนอาไผ่้วมาเาผเเอาาไเขาเกเาไเนี่เออเขาไ่เขาามาขึ้นเลือนขึ้นขันมาชมสูอยู่สาพวกเจ้าเป็นคนหมัดเออมเาพวกเจ้าเป็นคนเอาไหเออเจ้ายังไงกาไงเออไอพวกเจ้าหมัดา เาไผ่ดบแมนข้อหายบแมนมาหยียบเดบอหยีบเขาว่าเอนมาขำมาคูนโหยีบบอยำแล้วมาอะไรสิบัดแขนเน่าให้มาเอ้าบ้าเอามาเป็นไผ่เป็นนางลูกอมาสืตังนาเฮือมมาาเาไปหากินมาเาไปูเลยไ่นูวเดวู่าความความอมาสืบอย พ่อตาว่าคอยุ๋ซื้อตังนางเพื่อน่ลูกเต่าพ่อแม่มันบุกมาแย่งไปบอยางยางลงอ่างกับบ่อไอ้ขับขับเมื่อนายทายเมื่อนาเด้อเอามาไทายเมื่อหาขอมาแม่ในเด็กซิตี้ห้ฮะไม่บอกไ่อนเออลูกเต่าขออยู่จอมขอยู่น้อพ่อแม่เนาะลูกกระพังคือกันเป็นลูก đi đi không khỏe này, này không khỏe này, này mệt chít mệt chom nó, lại

เล่าคือเล่า่ใช่หนึ่งนะคุเล่ักหลอกเล่งจันทรังสีพัดเกใส่ดองนะคันทั้วลูกเอิดตั้งเอิดทัวนังคล่าท่นังคง่าทั้วระดูกลองใส่หน้าม่ลา

นอนลูกไทยแา้าว่าอนเหรียญเรียนห้องนุ่่นเรเีนทัง้ไหมนอนห้องนอน้านเลไปป้เขาอาเคนขาประญา่าเนือหกินขาว้หน้ผู้เอาผ้เอาไมาข่าู้รักให้รมา้ผู้ใดเจรมาตั้มาบทท่นไหนนำเอาชงห่อเอนองจานหนาเน้อ มีพวกไม่หลานมาที hmm. ่พ so mm ่อมาพ่อมาหลานพ่อมาหลานพ่มาเรื่อนเขาตึงใจคขับึงใจเขามนงานเลยมเรียกมาู้เปิดตู้จับุตาเขาวช่อหต่าง่องไฟเปิดตั้ไห้ห้ให้เขาเพี้นอะไรนี่ก่ไ้ไม่ได้ไเลย วินาสชุก้านลูกมาเก็บเข่าผ่าเข่าก่นเนี่ยผ้าเป๊ะผ่าเป๊กผ่าเป๊กผ่าเข่าเนี่ยทำให้ตุเกาุ๊กขั้วแลกแต้ะทำาห้ได้พัวเมียเออได้งานละคลิปหากันหากันหากมาเลยฮะกมาหัวใจฮะกมาหาค่ะ เจ้าเนาะอันนี้ก็สิเป็นพิธีการกินเข,าข่าคงไผ่เนาะที่ว่าไผ่ขึ้นเฮือนเด้กก็สิให้มีพักเข่าเนาะพี่น้องสิมีพักเข่าตอนหับไผ่ก็คือเพิ่นว่าเมื่อก,กี้นี้เนาะจะมีความหมายก็คือได้ลูกได้ผัวแล้วก็ต้องได้แต่งผ้าเรีงผาง่ายเป็นเฮือนเป็นซานเนาะทำมาหากินอ่าคำสู่ลูกผัวเนาะ เจ้าเลนี่พาเขาฮอกาซิมีน้ำมีเกลือมีพริกมีน้ำตาลเนาะพี่นอ้องอันนี้ห้ไไ่จำก่อนหลังจากนั้นอัะเป็นอันผู้เป็นผัวเนาะจึงจำแล้วก็กินน้ำหวัวโจกน้ำกันเจ้าหลังจากสำเร็จเร็จสิ้นแล้วเนาะเพื่นกาดสีได้โยเ,เอาพาเขา่ากับา้าควนนี่เขาไปอยู่เขาไปบนนอนของอันเจ่า,าวเนาะเจ้า โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะสบาก็เอามาใหา้ทุกคนได้หับซุมซํานีเนาะสำหรับอย่าลืมกดติดตามคลิปต่อไปเดพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี